สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มาถึงบ้านแล้วครับ เอ้ย ดีดี เปื้อนเบิดแล้ว ออกมาจากกรุงเทพก็ประมาณเกือบหกทุ่มครับ ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งครับ แต่ว่าแจ้งแล้ว แล่นรวดเดียวเลยครับ บ่ได้จอด จากกรุงเทพถึงศรีสะเกษรวดเดียวจบ ฝนตกใหม่ๆนะครับ ยังเปียกอยู่ เมื่อคืนนี้ก็แวะไปกินซ่ารังสิตนำครับ หลังจากลงเครื่องแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็แวะไปของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ แล้วก็เกือบหกทุ่มครับ ก็ออกมา ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวต้องปลุกแล้วครับ น่าจะแบบ น่าจะคิดว่ายังบ่ทันฮอดบ้านนะครับ นอนหลับ อากาศกำลังดีเลยครับยามมื้อเช้าครับ เสียงนกกากำลังตื่น ข้างหลังกำลังก่ออิฐครับ เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เมื่อวานกับมื้อก่อนครับ สองมื้อ บางทีก็มันลงยากก็เลยบ่ได้ลงครับ ถ่ายไว้ ตอนอยู่ญี่ปุ่นมันก็ลงยากแหน่ครับ ก็เลยเป็นคลิปเก่าก็เลยบ่ได้ลงครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลง อะ ตื่นแล้วครับ มาแล้ว ของค่อยเก็บก็ได้ ของค่อยจักหน่อยค่อยเก็บก็ได้ เดี๋ยวเก็บพร้อมกันเลย มีกุญแจบ่ กุญแจห้องบ่ เกือบหกโมงเช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นกกำลังออกจากรังครับ เดี๋ยวก็สิได้เตรียมตัวพักผ่อนล่ะครับ บ่ได้นอนคือกันล่ะครับ แต่วานนี้ ถือว่ามาเร็วอยู่ครับ ประมาณหกชั่วโมงครับ ประมาณหกชั่วโมงหน่อยหน่อย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ กำลังตื่นกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิได้ ประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินนำครับ ช่วงไปญี่ปุ่นก็มี แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำครับ บุญกฐิน บุญกฐินวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ ที่จะถึงนี่แหละครับ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนาม โรงเรียนหม้องเก่าครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวสิได้เตรียมตัวพักผ่อนล่ะครับ ฝากพี่น้องติดตามครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ น่าจะถึงสองแสนแล้วครับมื้อนี้ ผมเบิ่งเมื่อคืนนี้ก็เหลืออยู่น้อยๆครับ ถ้าบ่ถึงก็ช่วยดันให้เด้อครับ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปครับ ก็มีหลายช่อง มีไลฟ์สดมีหยังก็พอดีพี่น้องก็ได้เบิ่งทางช่องอื่นครับมื้อวานนี้ ก็เลยบ่ได้ลง ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงซุผู้ซุคนครับ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาครับ สวัสดีครับ